วันนี้จะมาแจ้งข่าวเรื่องของการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนนะครับสำหรับเทอม 2/66 เนาะเมื่อวานไม่ทันเห็นหรือว่าเขาเพิ่งประกาศก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเขาขยายระยะเวลาการลงทะเบียนจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องของการเลือกแผนนั้นเขาขยายจนถึงวันที่ 10 มีนาคมแล้วนะครับเมื่อวานยังเห็นเป็นวันที่ 29 เลยวันนี้มาวันที่ 30 แล้วนะครับผมดังนั้นใครยังไม่ลงก็ลงได้เลยนะครับเขาขยายแล้วเนาะ เทอมนี้ทั้งเปิดก่อนแล้วก็ขยายเพิ่มเติมก็ถือว่าช่วยเหลือนักศึกษาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วสำหรับคนที่ เลือกแผนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาที่มีก2หรือว่าก3ก็แล้วแต่ทาง มหาลัยเขาเปิด LINE Open Chat แล้วเนาะ ใครเลือกก3นะครับก็เลือกเป็นนี้นะครับก2ก็จะเป็น LINE นี้เนาะ เข้าให้ถูกกลุ่มนะครับ วิธีเข้า LINE Open Chat ก็คือสแกน QR Code นะครับ ผมทดสอบเมื่อคืนแล้วสแกนได้นะใครบอกสแกนไม่ได้แนะนำลองสแกนใหม่ด้วยตัวสแกน LINE นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสนักศึกษา10หลักแล้วก็คลิกถัดไปได้เลยนะ แล้วก็ใส่ชื่อเล่นเป็นรหัสนักศึกษานะครับกดส่งแล้วก็รออนุมัติด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้าเรียนสอนออนไลน์เนาะสำหรับก2ก3นะครับให้ดาวน์โหลด Microsoft Teams ลง โทรศัพท์ของคุณเองนะครับหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับแล้วก็เวลาส่งงานเขาจะส่งใน e-learning นะครับสามารถคลิกได้เลยนะแล้วก็ ตัว username password ก็ ใช้ตัวเดียวกันกับระบบอื่นๆนะครับสำหรับ e-book ก็คลิกได้เช่นกันเนาะ ก็ เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าเปิดเทอมวันที่ 16 มีนาหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมวันนี้ก็มาประกาศถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ลงทะเบียนสำหรับผมเองลงไป1วิชาเท่านั้นนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตังค์เพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าผมเองถ้ารวมวิชาที่มันเหลือๆอยู่มันก็อยู่ประมาณ 6-7 วิชาได้ลงแค่2เทอมก็จบแล้วล่ะแต่ว่าไม่มีตังค์ก็เลยทยอยลงเทอมละตัว2ตัวเพราะว่าเขาให้ระยะเวลาในการ เรียน3เท่าของหลักสูตรเนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันอธิบายให้ชัดๆเจนๆกันไปเลยนะครับวันนี้มาแจ้งข่าวกันแค่นี้นะครับผม
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ lazada shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง lazada shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธ.ครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ.แล้วก็การเรียนมสธ.เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี คุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ